มันเมื่อไหร่จะได้ขึ้นรถไฟวะ เออเที่ยวเรามาแล้ว เออไปเที่ยวดีกว่าวันนี้วันว่างๆชิวๆไปเที่ยวดีกว่า โอ้นุ่มถึงแล้ว เออถึงแล้วเหรอครับ เออถึงแล้ว เออ ล้างหน้าก่อน เออวันนี้ไปเที่ยวชิวๆดีกว่า เออ เที่ยวจริงก่อน ไปเที่ยวดีกว่าขับรถดีกว่า ไปเที่ยวดีกว่าเออ อากาศชิวๆเย็นๆตอนเช้านะครับไปเที่ยวดีกว่านะครับ ว้าว ว้าว โอ้ยไปเที่ยวดีกว่า เออไปเที่ยวดีกว่า เออไปเที่ยวดีกว่า เออ ไปเที่ยวดีกว่า เออ ไปเที่ยวดีกว่า เออ อ่ะ เออ อืมถึงแล้ว อืมซื้อของกินมามานั่งกินดีกว่า เออ เราต้องปีนเขาอีกแล้ว โอเคไปวิ่ง ต้องปีนเขาต้องปีนเขา เอ้ยเซต โอ้ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยปีนเขา เออถึงแล้วโอ้ย เออ อ่าถึงสักทีเว้ยนั่งเล่นดีกว่า เย็นเหมือนกันนะเนี่ยบรรยากาศ โอ้โหเย็นจุงไปยืนเต้นตรงนั้นดีกว่า อืม เออเว้ย โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมนะครับวันนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับฟู วันนี้ก็คลิปเออจมน้ำตัวตกน้ำตกน้ำขึ้นขึ้นขึ้นเออ ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็จะ เป็น อี พี ที่สี่นะครับ ไปเที่ยวนะครับผมก็ นั่งเล่นนะครับผมไปเที่ยวนะโอเคก็วันนี้นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ แล้วเราก็จะกระโดดลงมานะครับโอเค โอเคก็แค่นี้ก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับฟู๊บ๊ายบาย